ฮะวันนี้ก็เมื่อกี้บังเอิญคลิปมันมีปัญหานิดนึงนะฮะคราวนี้ก็เลยอาจจะเข้าใหม่เลยนะฮะ วันนี้ก็จะพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจมากก็คือเรื่องของสีปัสสาวะบอกโรคนะฮะก็เป็นหัวข้อที่คนทางบ้านเนี่ยส่งเข้ามาถามว่าจะดูสีปัสสาวะยังไงว่าร่างกายเนี่ยปกติไม่ปกติแล้วมันบอกโรคอะไรได้ไหมจริงๆสีปัสสาวะเนี่ยเป็นการเขาเรียก screening คือการดูเบื้องต้นเลยว่า ร่างกายเราผิดปกติอะไรไหมมีโรคอะไรไหมซึ่งมันจะบอกได้ระดับหนึ่งนะฮะมันก็เลยเหมาะกับคนอย่างเราที่ไม่ใช่หมอที่ดูอาการเฉพาะหน้าแล้วถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถ ไปตรวจเช็คเพิ่มเติมได้นะครับ คราวนี้สีของปัสสาวะคนเนี่ยมีตั้งแต่สีขาวใสเลยไปจนถึงสีน้ำตาลแล้วก็ออกสีแดงเลย คราวนี้ลองสังเกตตัวเองเบื้องต้นว่าสีปัสสาวะตัวเองเป็นแบบไหนเนี่ยอย่างแรกก็คือปัสสาวะขาวใสขาวใสไม่มีสีเลยก็คือสีเหมือนน้ำเปล่านะฮะขาวสนิทเลย นะฮะถ้าสีออกมาใสเนี่ยก็แสดงว่าคนคนนั้นน่ะดื่มน้ำปริมาณมากกว่าที่ควรดื่ม นะฮะ ดังนั้นวิธีก็คือลดปริมาณน้ำที่ดื่มลง คราวนี้ที่เจอหลายคนเนี่ยคือเวลากินน้ำจริงๆทั้งวันเนี่ยกินไม่ได้เยอะหรอกแต่ไปกินในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเยอะ เช่นพอเห็นปุ๊บ เช่น สมมติตอนนี้เห็นน้ำขวดหนึ่งก็กินทีเดียวขวดหนึ่งหมดเลยในเวลาแป๊บเดียว อย่างเงี้ยแป๊บเดียวมันก็จะปัสสาวะละเพราะว่าร่างกายมันดูดซับน้ำไม่ทัน อันการกินน้ำที่ดีเนี่ยคือการที่มันมีเทคนิคคืออย่างแรกคือเอาน้ำเนี่ยมาตั้ง ไว้ตรงโต๊ะทำงานหรือตรงไหนที่เราทำงานประจำที่เราต้องดูอยู่ใช้ชีวิตอยู่นั้นประจำให้เราเห็น พอเห็นเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราหิวเมื่อไหร่ เราก็เอามาดื่มนิดๆหน่อยๆนะครับพอมันเริ่มหายหิวก็หยุดดื่ม ทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆมันถ้าใช้เทคนิคเนี่ยต่อให้เรากินไม่ถึงวันหนึ่งอ่ะวันหนึ่งไม่ถึง2ลิตรเนี่ย ก็น้ำในร่างกายก็จะพอเพราะว่าร่างกายสามารถดูดซับเก็บไว้ได้ทันนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดอย่างที่บอกถ้าเกิดมีปัสสาวะขาวใสไม่มีสีเราคิดว่ามันเกิดจากเราดื่มน้ำณช่วงเวลานั้นเยอะเกินไปเนี่ยแล้วเราลดน้ำที่ดื่มลงละแต่ถ้าลดแล้วปัสสาวะก็ยังใสอยู่เนี่ยต้องให้ระวังอยู่2โรคโรคแรกคือโรคเบาหวาน เบาหวานเนี่ยก็ทำให้เราฉี่บ่อยนะครับพอฉี่บ่อยปัสสาวะบ่อยเนี่ยมันก็เลยใส นะฮะ คราวนี้อย่างที่2คือเป็นเขาเรียกไตทำงานบกพร่องคือไตไม่สามารถกำจัดสารพิษ ของเสียออกจากร่างกายได้ ดังนั้นมันก็ไอ้พวกสารพิษพวกของเสียเนี่ยส่วนมากออกมามันก็อยู่รูปของสีเหลืองๆของปัสสาวะคือคนปกติต้องมีสีเหลืองนิดหน่อย นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมันขาวเลยคือมันของเสียมันมีปริมาณน้อยมากที่ออกมากับปัสสาวะ อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าดีใจว่าเราเป็นคนที่ข้างในร่างกายไม่มีสิ่งสกปรกตกค้างไม่มีของเสียตกค้างไม่ใช่เพราะคนปกติยังไงอ่ะเวลาร่างกายทำงานแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันก็ต้องมีของเสียตกค้างเกิดขึ้นนะฮะซึ่งร่างกายก็ต้องกำจัดออกไป อย่างเงี้ยแสดงว่าร่างกายไม่สามารถขับของเสียออกทางไตได้เลยซึ่งเป็นอาการเริ่มแรกของไตเสื่อมหรือไตวายนั่นเองครับดังนั้นถ้ามีพวกอย่างนี้ก็ต้องไปตรวจเช็คหน่อย อย่างที่2ก็คือพวกกลุ่มที่ปัสสาวะขุ่น ปัสสาวะขุ่นคืออะไรเวลาเราปัสสาวะออกมาเนี่ย จะมีตะกอนเล็กๆนะครับลอยอยู่ในปัสสาวะก็คือเหมือนกับถ้าเราเอาแสงไฟเอาไฟฉายส่องดูเนี่ยปัสสาวะมันจะ เนื้อไอสีของน้ำปัสสาวะมันจะไม่ใส แต่ว่ามันจะขุ่นแล้วเหมือนมีตะกอนตะกันเล็กๆลอยอยู่เต็มไปหมดอยู่ในปัสสาวะเนี่ยซึ่งปัสสาวะกรณีนี้อาจจะเป็นสีขาวก็ได้หรือสีเหลืองก็ได้ ตัวเนี้ย ไอภาวะปัสสาวะขุ่นเนี่ยก็เจอได้บ่อยในคนที่ทานเนื้อสัตว์เยอะๆหรือว่าทานพวกโปรตีนในร่างกายมากเกินไปนะฮะ เลือดมันก็จะข้นเหนียวก็จะสกปรกหน่อย ก็คือจะเป็นกลุ่มนี้แล้วก็มีกรณีหนึ่งที่เจอบ่อยคือติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะครับก็เช่นถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะที่เจอบ่อยก็คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบกรวยไตอักเสบ ก็คือเป็นกลุ่มนี้แล้วก็กลุ่มที่3ที่เจอได้คือเป็นนิ่ว นิ่วก็เป็นนิ่วที่ทางเดินปัสสาวะก็คือนิ่วที่ไตที่กระเพาะปัสสาวะออกมาที่ มันก็จะที่ทำให้ปัสสาวะมันขุ่นเพราะว่าตะกอนของนิ่วเพราะว่านิ่วมันเป็นแคลเซียมก็คือเป็นหินปูนอย่างหนึ่ง คราวนี้พอเศษของนิ่วมันเล็ดลอดทางเดินปัสสาวะออกมา มันก็จะเห็นเหมือนกับขุ่นๆเหมือนกับบางทีเราไปสังเกตไหมครับอย่างบางทีเราไปเที่ยวน้ำตกเนี่ยน้ำตกหลายที่น้ำเนี่ยมันจะออกขาวๆขุ่นๆเพราะว่าถ้าน้ำตกบริเวณนั้นเนี่ย เป็นเขาเรียกออกขาวๆขุ่นๆใสๆถ้าน้ำตกบริเวณนั้นเนี่ยมีเป็นน้ำตกที่เป็นพื้นหินปูนก็คือเป็นแคลเซียมเนี่ย มันก็จะออกขาวๆขุ่นๆนะฮะ ก็คือแบบเดียวกันก็คือถ้ามีปัสสาวะขุ่นเนี่ยเราลองลดอาหารลดพวกโปรตีนในอาหารดูซิ ว่าดีขึ้นไหมนะครับถ้าไม่ดีขึ้นก็ต้องระวังการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะก็ดูว่าเราปัสสาวะแสบปัสสาวะขาดไหมหรือว่าถ้าตรวจแล้วหาอะไรไม่เจอก็อาจต้องไปดูเรื่องของนิ่วด้วยว่าเราอาจจะเป็นนิ่วที่อยู่ในทางเดินปัสสาวะด้วยนะครับนี่ก็คือจบไปของเรื่องปัสสาวะขุ่น ปัสสาวะขุ่นแล้วปัสสาวะสีเหลืองอ่อนปัสสาวะสีเหลืองอ่อนคือปัสสาวะที่ปัสสาวะออกมามีสีเหลืองอ่อนใสๆอันนี้คือปัสสาวะที่ปกติเป็นปัสสาวะสีที่ควรจะเป็น นะครับก็คืออยู่ตรงกลางนะครับ คราวนี้ต่อไปเลยก็คือปัสสาวะสีเหลืองเข้มหรือสีน้ำตาล ปัสสาวะแบบที่เราเรียกกันทั่วไปว่าเหมือนร้อนในนะครับหรือกินน้ำน้อยพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการขาดน้ำในร่างกายนะครับก็คืออาจจะกินน้ำน้อยเกินไป ทำให้ปัสสาวะเนี่ยสีเข้ม หรือว่าบางคนถ้าแบบแก้ด้วยการกินน้ำเยอะๆละยังสีเหลืองเข้มไม่หายเลย แสดงว่าตอนนั้นนะอวัยวะภายในร่างกายเนี่ยร้อนอักเสบเยอะ เช่นเป็นไข้เจ็บคอเป็นหวัดนะครับหรือว่าเป็นโรคที่แรงกว่านั้นเช่นเป็นตับอักเสบเป็นตับอ่อนอักเสบเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือไตอักเสบ หรือหลายคนเป็นโรคพวกกลุ่มที่แพ้ภูมิตัวเองนะครับเช่นโรคพุ่มพวง หรือว่าหลายคนติดเชื้อในกระแสเลือดไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือด รวมถึงแบบโรคที่แบบเราคิดไม่ถึงเลยเราก็รุนแรงเช่นโรคมะเร็ง นะฮะที่เป็นมากๆเยอะๆปัสสาวะก็จะสีเหลืองเข้มหรือว่าสีน้ำตาลได้หรือบางคนเนี่ยอาจเกิดจากการทานพวกกลุ่มวิตามินเกลือแร่เยอะเช่นทานวิตามิน B หรือทานยาแผนปัจจุบันเยอะปัสสาวะก็จะสีเหลืองเข้มได้ นะครับ ก็คือดูตัวนี้ แล้วก็คราวนี้ แล้วก็ ท่านผู้ชมทางบ้านก็สามารถส่งคำถามมาได้นะฮะตอนนี้วันนี้ถ้าเกิดใครถามมาเราก็จะมีแจกแก้วลายสมุนไพร นะครับก็คือเป็นตัวนี้ นะฮะก็คือเป็นแก้วเนี่ยเก็บอุณหภูมิแล้วก็ ยังมีความรู้เรื่องสมุนไพรอยู่ในนี้ด้วยก็คือเอาไว้ดูว่ามีสมุนไพรแต่ละแบบมีอะไรบ้างนะครับก็คือดูดไปได้ความอ่านไปได้ความรู้ไปนะครับ โอเค คราวนี้ ปัสสาวะอันต่อไปที่เจอก็คือปัสสาวะสีชมพูหรือว่า สีแดงก็คือออกเหลืองออกแบบ แดงๆเข้มๆนะฮะปัสสาวะสีชมพูหรือว่าไปถึงสีแดงเนี่ย คือการที่มีเลือดเนี่ยเจือปนอยู่ในปัสสาวะ ซึ่งอาการเนี่ยเป็นสัญญาณของไตเสื่อมก็ได้นะครับหรือว่าไตอักเสบติดเชื้อก็ได้กรวยไตอักเสบก็ได้ กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ นิ่วในไตก็ได้นิ่วกระเพาะปัสสาวะมะเร็งไตมะเร็งกระเพาะปัสสาวะหรือว่าพวกมะเร็งต่อมลูกหมากคืออะไรที่เกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะทั้งหมดเกี่ยวกับต่อมลูกหมากทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีปัสสาวะสีชมพูได้ แล้วก็รวมถึง อุบัติเหตุที่แบบกระแทกที่ไตหรือทางเดินปัสสาวะเช่นบางคนกระแทกที่หลังแรงๆนะครับหรือว่ากระแทกแถวท้องน้อย แรงๆเนี่ยอาจจะเป็นอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ก็ จะมีปัสสาวะสีแดงได้นอกจากนี้ในบางคนที่ปัสสาวะสีแดงอาจจะเกี่ยวข้องกับอวัยวะข้างเคียงเช่นถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบผู้หญิงอ่ะก็คืออาจจะเกี่ยวกับมดลูกอักเสบนะครับ หรือว่าพวกมะเร็งปากมดลูกอะไรอย่างเงี้ยได้ ก็คือกลุ่มนี้ เอาก็นอกจากนี้มีอีกอย่างหนึ่งคือบางคนกินยาแผนปัจจุบันบางตัวเนี่ยปัสสาวะจะสีแดงได้เช่น ยา อย่างสมมติบางคนเป็นวัณโรคกินยารักษาวัณโรคเนี่ยปัสสาวะก็จะสีแดงเข้มได้นะครับ ก็คือกลุ่มนี้ คราวนี้ก็คือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเรื่องของ อาการปัสสาวะ สีของปัสสาวะทั้งหมดที่เราสังเกตตัวเองได้ แล้วก็นอกจากนี้เราอาจจะ ดูฟองเวลาปัสสาวะนะครับ ดูฟองเนี่ยว่าฟองมันเยอะไหมนะครับคนปกติเวลาปัสสาวะเสร็จอาจจะมีฟองได้แล้วก็ถ้าเราทิ้งไว้สัก5นาทีเนี่ยถ้าฟองหายไปเกือบหมดแสดงว่าไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าเราปัสสาวะไว้เสร็จฟองยังอยู่เต็มเลยผ่านไป5นาที10นาทีเนี่ยยังอยู่เยอะเลยเนี่ยแสดงว่าข้างในเลือดไม่สะอาดคือของเสียตกค้างในร่างกายเยอะแล้วของเสียพวกนี้บางส่วนถูกขับออกมาทางปัสสาวะทำให้เราเห็นพวกฟองพวกนี้เพราะว่าฟองพวกนี้มันแสดงถึงสิ่งเขาเรียกสิ่งสกปรกในร่างกาย ตกค้างนะครับก็เกี่ยวกับน้ำเหลืองเสียเกี่ยวกับ กินพวกอาหารที่ปรุงแต่งเยอะเช่นอาหารที่ใส่สารเคมีใส่สารกันบูดอย่างเงี้ยขนมขบเคี้ยวนะครับ ก็คือกลุ่มเนี้ยเราก็สังเกตตัวนี้ได้ แล้วก็สังเกตกลิ่นนะครับถ้าปัสสาวะกลิ่นแรงเนี่ยคือข้างในร่างกายก็หมายความว่ามีของเสียตกค้างเยอะนะครับก็คือดูกลุ่มนี้ได้ ครับคราวนี้มีผู้ชมทางบ้านถามมาว่าสมุนไพรอะไรอ่ะที่ขับฉี่คราวนี้ ที่ขับปัสสาวะมีหลายตัวมากเลยแต่คราวนี้ เช่น ที่เขาใช้กันทั่วไปเช่นกระเจี๊ยบ แดงนะครับ กระเจี๊ยบแดงเนี่ยก็ใช้กันแต่ว่าถ้าเกิดเรากินแต่สมุนไพรที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะอย่างเดียวเนี่ยปัสสาวะออกได้จริงแต่ว่าไตจะเสื่อม นะครับดังนั้นคนที่ใช้สมุนไพรเป็นจะไม่มีใครใช้ บอกว่ากินแต่กระเจี๊ยบ กินแต่หญ้าหนวดแมวที่ขับปัสสาวะเพราะว่ามันมีโทษได้วิธีคือเขาต้องใส่สมุนไพรหลายเขาเรียกสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการบำรุงไตเนี่ยซึ่งมันมีหลายชนิดมากนะครับมันมีเป็น10 ชนิดเลยมันก็แล้วแต่ว่าจะใส่ตัวไหนลงไป นะครับซึ่งมันก็จะมีปัญหาตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดคนใช้ไม่เป็นมันจะมีปัญหา นะครับเช่นอย่างที่บอกกินหญ้าหนวดแมวกิน อะไรนะกินหญ้าหนวดแมวกินกระเจี๊ยบแดงนะครับที่เขาใช้กันบ่อยๆแล้วก็ รางจืดอย่างเงี้ยนะครับพวกเนี้ยก็กลุ่มเนี้ยก็อย่างที่บอกใช้นานๆก็เป็นโทษได้นะครับดังนั้นถ้าจะกินต้องโดสน้อยๆแล้วก็ กินไม่นานนะครับกินไม่ถึงอาทิตย์ก็ต้องหยุดนะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่พวกสมุนไพรกลุ่มนี้แล้วเราใส่สมุนไพรบำรุงไตบำรุงหัวใจเข้าไปด้วยถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถกินบำรุงได้ ยาวนะครับก็คือกินได้เป็นเดือนๆได้มันก็ไม่เกิดโทษอะไรนะครับ คราวนี้คำถามจาก ทางบ้านวิตามิน B ใช่ไหมครับวิตามิน B เนี่ยมันเป็นวิตามินที่บ่อยมากเลยว่ากินแล้วฉี่จะเหลืองกลิ่นจะมีกลิ่นวิตามิน B ออกมาชัดเจนจะแรงเลยนะครับ พวกกลุ่มนี้แล้วก็ยาแผนปัจจุบันหลายตัวครับกินออกมาฉี่เหลืองหรือพวก กลุ่มพวกอย่างที่บอกฮะพวกวิตามินอะไรแร่ธาตุอะไรทั้งหลายเนี่ยถ้าเรากินมามันก็ถ้าส่วนเกินมันก็จะขับออก ก็จะกลิ่นแรงได้นะครับ รวมทั้งยาแผนปัจจุบันทั้งหลายเช่นยาเบาหวานไขมันความดันอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันก็กินแล้วปัสสาวะจะสีเหลืองได้ กินน้ำเยอะเนี่ยจะช่วยไอ้ขับไอ้พวกนี้ออกได้นะครับก็คือถ้าเป็นจากยาพวกนี้หรือวิตามินเนี่ยพอมันกินน้ำเยอะหน่อยมันก็จะขับออกก็ ปัสสาวะจะเหลืองเข้มแค่ชั่วคราวแล้วมันก็หายไป แต่ว่าถ้าเกิดมัน เรากินน้ำเยอะแล้วไม่หายอันนี้ผิดปกติละอันนี้ต้องไปตรวจเพิ่มเติมนะครับ ดูแลตัวเองยังไงคือ อ๋อโอเคก็คือหลักๆเวลาดูแลตัวเองก็หนึ่ง ก็คือถ้าเรื่องอาหารก็คือทานพวกก็คือทานอาหารให้ตรงเวลานะครับ เน้นอาหารรสเผ็ดหน่อยนะครับไม่จืดก็เผ็ดมันจะไม่ค่อยมีปัญหากับร่างกายนะครับ แล้วก็กินให้ตรงเวลากินข้าวให้ครบทั้ง3เวลา แล้วก็เลี่ยงพวกอาหารที่ปรุงแต่ง ของทอดของมันอย่างเงี้ย ก็เลี่ยงแล้วก็นอนก็นอนก่อน5 ทุ่มนอนให้ได้8 ชั่วโมงนะครับ โอเคแล้วมีคำถามจากทางบ้านวันนี้ เยอะเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวรอมีคนถามมาเพิ่มนะครับก็คือเรื่องของไต ครับคราวนี้ไตเสื่อมสมุนไพรอะไร จะบอกว่าสมุนไพรที่รักษาไตเสื่อมครับมันจะไม่ใช่สมุนไพรที่เราอ่านเจอ ในไลน์ตามปกติหรือใน Facebook ในเพจอะไรที่แชร์นะครับเพราะว่ามันจะเป็นสมุนไพรที่มันไม่ได้เอามาทำอาหารนะครับดังนั้นมันก็จะหาซื้อไม่ได้ทั่วไป มันก็จะต้องเป็นที่ร้านขายยาซึ่งมันมีหลายตัวคราวนี้สูตรมันขึ้นอยู่กับว่าจะใส่ครอบคลุมอะไรบ้างคือบางทีบอกสมุนไพรบำรุงไตเหมือนกัน บางสูตรก็จะเน้นแค่เรื่องของบำรุงไตอย่างเดียวบางสูตรบำรุงไตด้วยขับของเสียด้วยบางสูตรเน้นบำรุงไตด้วยล้างไขมันอุดตันเส้นเลือดที่เข้ามาเลี้ยงไตด้วยนะครับมันแล้วแต่ว่าการจัดสูตรสมุนไพรอันนี้ถ้าเกิดอยากจะกินสมุนไพรบำรุงไตแนะว่า ไปหาหมอสมุนไพรที่เราไว้ใจในเขาเรียกอะไรในความเก่งของเขานะครับว่าเขามีความสามารถในการจัดสมุนไพร ได้ดีนะครับก็คือเป็นหมอที่ไปเรียนมาจริงๆนะครับไม่ใช่ครูพักลักจำ หรือว่าไปอ่าน หรือว่าไป อ่านเยอะๆแล้วก็ตั้งตัวเป็นหมอสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะ ต้องดูนิดนึงนะครับก็คือหาคนที่เป็นหมอจริงๆอ่ะแล้วปรึกษา ที่เป็นหมอสมุนไพรจริงๆแล้วปรึกษาเขาได้นะครับ เพราะโอเค คราวนี้ทางทีมงานให้สรุปละสรุปก็คือเรื่องของปัสสาวะแบบที่เมื่อกี้บอกนะฮะปัสสาวะคนปกติก็จะสีเหลือง สีเหลืองอ่อนๆนะครับถ้าเกิดสีขาวใสเลยแสดงว่าไม่มีสีเลยแสดงว่ากินน้ำเยอะเกินไปหรือว่าเป็นเบาหวานหรือว่าเป็นไตเสื่อมนะครับ แต่ถ้าเป็นสีขุ่นๆไม่ว่าจะเป็นขาวขุ่นหรือเหลืองขุ่นเนี่ย ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเป็นนิ่วนะครับหรือว่าทานเนื้อสัตว์ทานโปรตีนเยอะเกินไปนะ สำหรับถ้าเป็นสีเหลืองเข้มสีเหลืองเข้มเนี่ยก็จะเกิดจากทานน้ำน้อยเกินไปก็กินน้ำเยอะหน่อยหรือว่าเกิดจากข้างในอักเสบติดเชื้อเช่นเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเป็นไตอักเสบเป็นตับอักเสบอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองอย่างโรคพุ่มพวงนะครับหรือว่ารวมทั้งโรคมะเร็งต่างๆอันนี้ แล้วก็ปัสสาวะสีแดงแดงเลยนะฮะปัสสาวะพวกนี้จะมีเลือดเจือปนอยู่ในปัสสาวะ ก็เป็นสัญญาณของไตเสื่อมเป็นเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะหรือว่าเป็นพวกมะเร็งไตมะเร็งกระเพาะปัสสาวะหรือมะเร็งต่อมลูกหมาก รวมทั้งมีอุบัติประวัติของอุบัติเหตุที่กระแทกที่ทางเดินปัสสาวะก็ทำให้ปัสสาวะสีแดงสีแดงอย่างนี้ได้ ดังนั้นวันนี้ก็เบื้องต้นเราก็สามารถดูได้คร่าวๆว่า เรามีปัญหาตรงไหนดูจากสีปัสสาวะอย่างน้อยวันนี้กลับไปเนี่ยทุกคนขอให้ได้เรื่องของการดูแลของการดูสีปัสสาวะดูเบื้องต้นว่าตัวเอง มีปัญหาอะไรพวกนี้ไหมนะครับ คราวนี้โอเค สำหรับวันนี้ก็รายการหมอ Herb ชวน Health นะฮะก็วันนี้ก็ episode นี้ก็หมดแล้วก็ยังไงฝากติดตามรายการหมอ Herb ชวน Health เนี่ยทุกวันศุกร์นะฮะปกติเราจะ on ตอน 10:30 นมาไลฟ์สด 10:30 นแล้วก็ครั้งหน้าก็เป็น episode ที่20หรือตอนที่20แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาให้ความรู้ทุกวันศุกร์ พวกนี้ วันศุกร์ทุกวันทุกวัน แล้วก็ถ้ามีใครมีปัญหาอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้หรือว่าบางคนดูไลฟ์ไม่ทันก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วทางทีมงานเรา จะดูแล้วก็คอมเมนต์ไหนที่น่าสนใจคอมเมนต์ไหนที่เป็นประโยชน์กับผู้ชม ทั้งหลายเนี่ยก็ ทางเราก็จะเอามาตอบในครั้งต่อๆไปครับยังไงก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ทีมงานให้เรา มีกำลังใจในการทำไลฟ์ดีๆออกมาอย่างนี้ตลอดไปนะครับครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ